พาท่านผู้ชมมาเบิ่งจังซี่นะครับ ผู้ใดบ่ทันเคยมาก็เบิ่งคลิปแล้วก็มาเบิ่งได้นะครับ อยู่วัดกุดสมิงเด้อ อยู่วัดกุดสมิง ตำบลหนองหว้าเนี่ยเนาะ ตำบลหนองหว้า อำเภอเบญจลักษ์นะครับ ศรีสะเกษ มาดูเป็นครั้งแรกนะครับ ก่อนจะไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้กับช่องหมอลำเทิ่ง อย่าลืมกดกระดิ่ง ผู้ใดมาเบิ่งแล้วนะครับ ผู้ใดหลงเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็ครีเอเตอร์ทุกๆ ท่าน พร้อมกับชาวเรียว พร้อมกับเอฟซีสู่คู่สู่คนครับท่านผู้ชม วันนี้พาท่านผู้ชมมาแวะเบิ่งพญานาคนะครับ อยู่ทางวัดกุดสมิง มาดูเป็นครั้งแรกนะครับ ก่อนจะไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้กับช่องหมอลำเทิ่ง อย่าลืมกดกระดิ่ง ผู้ใดมาเบิ่งแล้วนะครับ ผู้ใดหลงเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ มื้อนี้พาท่านผู้ชมเข้ามาแวะดูองค์พญานาค จากทางวัดกุดสมิงนะครับ เทื่อแรกนะครับ นำมาลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน เพิ่นสร้างขึ้นมาแล้วใหม่หลาย เป็นพญานาคหลายหลายองค์ครับ เพิ่นเอิ้นว่าปางหยังนี่ เพิ่นคือแหงนหน้าขึ้นฟ้านะ บ่รู้บ่
ลงเหรอ ฮะ พระ ฮะ อ๋อ พระอุปคุต
โอ้ เป็น
องค์พระอุปคุต
เอิ้นว่าพระอุปคุต
ค่ะ
บ่แม่นหยังดอก ที่ผมถาม อยากให้ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วก็ได้รู้ไปนำกันนะครับ เอิ้นว่าองค์พระประคตนะครับ ผมก็เพิ่งจะรู้จักคือกัน พาท่านผู้ชมไปแวะเบิ่งไปนะครับ บางทีเสียงพากย์เสียงเว้าอาจจะไปรบกวนผู้เพิ่นกำลังสิไปไหว้นะครับ พระพุทธรูป เอาเพิ่นบ่ให้ใส่เกิบเข้าไปพุ่นบ่ ไปพุ่นไหม ไปทางพุ่น ให้ถอดเกิบบ่ เอามาสร้างว่า
แม่เตือนเกิบลูกบ่
มาฮอดจุดนี้แหละ เพิ่นบอกว่ากรุณาถอดเกิบว่าซั่น หรือเพิ่นว่าจังใดเหรอ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ว่ากรุณาถอดเกิบ ถอดรองเท้านั่นแหละ แต่พูดว่าถอดเกิบ ภาษาอีสานเขาเรียกถอดเกิบ แต่ภาษากลางเรียกถอดรองเท้า อันนี้เป็นองค์พระพุทธรูปนะครับ เอามาตั้งไว้ด้วยความสวยงามให้แขกบ้านไกลไทบ้านอื่นผู้เพิ่นไปเพิ่นมาเพิ่นก็สิได้สามารถมากราบมาไหว้นะครับ มากราบมาไหว้ได้ โอ้ มีระบบไดไอพร้อมตั๊ว อยู่นี่ว่ามันหน้าเวทีเสียงอีสาน ท่านผู้ชมมาดู มาดู ระบบไอ เออ เข้าท่าเขาว่า เป็นไดไอนะครับ เป็นไดไอ โอ้ย พอลบหน้าลบหลัง จะมีหมอกควันขึ้นมาเหมือนกับอยู่ในวงหมอลำน่ะนะ มาเบิ่ง มาเบิ่ง มา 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 ท่านผู้ชม มาพี้ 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 บาดนี้ โอ้ย มันเป็นตะมื่นแท้ มาทางพี้ท่านผู้ชม สิพามาเบิ่งองค์พระยานาคนะครับ แต่ว่าผมเบิ่งไปผมก็บ่สามารถสิอธิบายได้เด้อว่า แต่ละรูปแต่ละทรง แต่ละสถานะที่เพิ่นอยู่นี่ผมไม่สามารถที่จะบรรยายได้นะครับ แต่ก็จะให้ท่านได้ดู จะให้ท่านได้ดูว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรเคารพกราบไหว้บูชานะครับ ควรเคารพจังซี้นะ นะครับ เพราะว่าเฮาก็มีผู้เข้ามาเพิ่นก็มีเป็นคาถาบูชานะครับ เป็นคาถาบูชา ไม่ว่าจะเป็นแม่ย่านาคีเทพประสิทธิ์จังซี้นะครับ ยามเพิ่นแปลงร่างออกกายมาเป็นคนแล้ว รูปร่างหน้าตาเพิ่นสิเป็นจังซี่ แต่ว่าคันเพิ่นบ่ทันได้แปลงร่าง เพิ่นก็สิเป็นจังซี่จังซี้นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเฮาก็เบิ่งไปตามรูปนะครับ ขออนุญาตเด้อยายแม่เอ้ย ขอรูปสวยๆ งามๆ เอามาให้เอฟซีได้เบิ่งกัน ขอให้เอฟซีได้ดู มาถ่ายยายแม่ก็อย่าถือโทษโกรธเคืองลูกหลานนะครับ บัดทีนี้ก็สิย้ายมาเบิ่งทางนี้นะครับ เพราะว่าผมบ่ค่อยได้มา ผมก็สิพยายามมาเบิ่งป้ายเพิ่นเอา เพราะว่าคันเบิ่งป้ายผมก็สิอธิบายได้ คันบ่เบิ่งป้ายผมก็บ่ฮู้คือกันนะครับ อันนี้เป็นคาถาบูชาของปู่ใหญ่นาคาเทพประสิทธิ์จังซี้นะ คันเพิ่นถอดร่างแปลงร่างมาเพิ่นก็สิเป็นรูปร่างหน้าตาจังซี้ท่านผู้ชม คันเพิ่นบ่ทันได้ถอดร่างก็สิหน้าตาเพิ่นก็สิเป็นจังซี้ เป็นตาย้านจังซี้เนาะ นะครับ มาเบิ่ง มาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน มื้อนี้มากันเป็นทีมงานเป็นคณะเลยนะครับ เป็นทีมงาน มีหลายคนเข้ามา เข้ามาในเขตบริเวณก็จะมีไดไอซ์ มีกลุ่มควันนะครับ มีกลุ่มควันออกมา มันคล้ายๆ กับเฮาพ่นยุงนี่แหละท่านผู้ชม ยุงก็สิบ่มากัดเฮานำเนี่ย มันย้านควัน ยุงตัวนั้นมันหลงผิดเข้าไป มันคิดว่าเป็นคนมาพ่นหมอกควันนี่นะ บัดทีนี้ ขออนุญาตบาดคำมาทางนี้นะครับ ก็สิเป็นคาถาบูชาปู่ศรีสุโธนะครับ แล้วก็ย่าศรีกัลยานาคา โอ้ย นาคเทวี โอ้ย อ่านถืกอ่านผิด จะเป็นผู้ขาเก่งภาษาไทยคักกันยังวะ นี่เบิ่ง ดูความสวยงาม สวยงามจริงๆ นะครับ สวยงามเป็นตาเบิ่งเด้ท่านผู้ชม ผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งมาเบิ่งได้อ อยู่วัดกุดสมิงนะครับ อยู่วัดกุดสมิง เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งเรื่อยๆ เบิ่งไปนำ มาเบิ่งไปนำ แล้วก็ต้องอธิบายไปนำ อันนี้เป็นเอิ้นว่าองค์ผู้ทรงนาคราช องค์ผู้ทรงนาคราชนะครับ เป็นพญานาคเจ็ดเศียรจังซี้นะท่านผู้ชม ดู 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 มันย้อนแสงเนี่ยเด้อท่านผู้ชมนะ มันย้อนแสงเนี่ยนิดนึง ย้อนแสงเนี่ยนิดนึงก็บ่เป็นหยังดอก ท่านผู้ชมก็ดูไปตามสภาพอากาศ เพราะว่าฝนตก ฝนเขาก็เซาเด้ท่านผู้ชม ฝนเซาหว่างหั้น ประมาณจัก 10 นาทีนี่แหละฝนเซา เพราะว่ามันอยู่เขตป่าท่านผู้ชม เดี๋ยวพาย่างมาเบิ่งด้านหลังนำบัดนี้ พามาดูด้านหลังด้วยนะครับ เพราะว่าจะดูแต่ด้านหน้า ก็จะไม่เห็นความสวยงามนะครับ มาดูด้านหลังด้วย ด้านหลังก็จะมีทางเดิน เพิ่นเฮ็ดไว้แนวนี้ แต่ว่าเฮาก็ควรระวังเด้อ มื้อฝนตกเนี่ย มันปูนกับมันเป็นไคเขียวๆ ท่านผู้ชม ย้านมันมื่นนะ มาเว้าเรื่องเบิ่งพญานาคแล้วก็สิมาเว้าตั้งแต่เรื่องทางนี่นี่ล่ะติ อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง องค์ผู้ทรงเนาะ ผู้ทรงนาคราช บัดที่นี้ การสร้างนี่เพิ่นสิสร้างคล้ายๆ กับว่าพญานาคนี่เพิ่นสิลอยมาจากในน้ำน่ะนะ เห็นบ่ หางเพิ่นสิลงไปในน้ำเลยเด้อท่านผู้ชม หางเพิ่นสิย้อนลงไปในน้ำนะครับ แต่ว่าโตเพิ่นก็ขึ้นมาอยู่ทางบกจังซี้นะ หางเพิ่นสิเฮ็ดเป็นบ่อน้ำไว้ เฮ็ดเป็นบ่อน้ำไว้ลักษณะนี้นะครับ เพิ่นก็สิ คือมาลักษณะนี้เพิ่นสิบ่ให้คนย่างข้าม เพิ่นสิบ่ให้คนย่างข้ามหางองค์พญานาค เพิ่นก็สิเฮ็ดหม่องโก่งโก่งขึ้นไปให้เฮาย่างลอดจังซี้ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมไปลอด เพิ่นว่าผู้ใดได้มาลอดนี่ เพิ่นมีบุญมีผลา เพิ่นว่า ผู้ข้าก็สิได้มาลอดคือกัน อันนี้อยู่ช่วงแอวนี่เพิ่นก็สิมีฝังเพชรนะครับ อันนี้เพิ่นก็สิให้มาลอดนี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้เบิ่งไกลๆ ก่อน นี่ เพิ่นก็สิเฮ็ดโก่งโจงขึ้นสูงๆ ลักษณะนี้นะครับ ให้คนได้มาลอด คนก็สิย่างมาก็สิมาลอดจังซี่เนี่ย ผมก็สิลอดไปนี่คือกัน อีกองค์นั่นคือกันเด้ อีกย่า แม่ย่านั่นเพิ่นก็ให้ลอดคือกัน ตัวนี้มานี่เป็นพ่อปู่สีเข้มๆ แม่ย่านี่สิเป็นตัวสีขาวๆ พ่อปู่กับแม่ย่านี่เพิ่นสิอยู่เฮียงกันลองจ้อง แต่ว่าพ่อปู่นี่ขึ้นมาบ่ทันวิดน้ำปานใด หางยังจุ่มน้ำแน่อยู่ แม่ย่านี่หางขึ้นมายกเพอเวอร์ขึ้นแล้ว ประกาศศักดิ์ศรีแล้วว่า ขึ้นมาวิดแล้ว ว่าซั่นเพิ่นว่า ปู่ว่า เฮายังบ่ทันวิดเว้ย ว่าซั่นปู่ว่า ก็เลย เอาพ่อใหญ่พากย์หนังบ่ เพิ่นสิว่า บ่แม่น เว้าให้ฟังเนาะ เสียงปู่กับเสียงย่าต้องคนละเสียงเลยเนาะ บัดทีนี้มาลอดแม่ย่าเด้บัดนี้ ลอดออกไปทางนี้ก่อน อันนี้แม่ย่าเพิ่นยกหางชูหางให้เบิ่งแล้ว เพิ่นสิมีอันนั้นพร้อมเด้อท่านผู้ชม มัดอยู่ สิมีแก้ว มี
ลูกแก้ว ลูกแก้ว
เอ้ย งามเลยท่านผู้ชม
ลูกแก้วนะ
หลานว่าลูกแก้วหลาน มันก็สิเป็นลูกแก้วนะ เดี๋ยวบัดนี้ ก่อนสิออกไปทางหน้าก็สิมาลอดทางหลังอีก ลอดอีกรอบนึง ลอดไปนี้ ลอดไปนี่จังสิมาลอดนี่บัดนี้ โอ้ย ย่านมื่นท่านผู้ชม มันเป็นตามื่นเด้ เป็นตามื่น เพราะว่ามันเป็นน้ำ อัน น้ำฝนนะ มันมาหึมอยู่กับปูนซีเมนต์เนาะ มันก็เลยเป็นน้ำเข้าไคบัดนี้ แต่ว่านักท่องเที่ยวก็พยายามเด้อ พยายามย่างไปนำอันหินมื่นๆ นี่ก็หยุมตีนไปนำ หยุมไปนำเด้อ บ่หยุมแล้วลงทางหงายต่ำเด้อ โอ้ย บ่แม่นแนวเด้อ นี่พาท่านผู้ชมมาเบิ่งจังซี่นะครับ ผู้ใดบ่ทันเคยมาก็เบิ่งคลิปแล้วก็มาเบิ่งได้นะครับ อยู่วัดกุดสมิงเด้อ อยู่วัดกุดสมิง ตำบลหนองหว้าเด้เนาะ ตำบลหนองหว้า อำเภอเบญจลักษ์นะครับ ศรีสะเกษ ศรีสะเกษเฮานี่ละ บ่ได้อยู่กว้างอยู่ไกล อยู่ เข้ามาถนนสาย 24 เข้ามาได้เลยนะครับ คือสิแม่นเพิ่นเปิดซุมื้อนั่นล่ะอยู่นี่นะครับ เปิดทุกวันเนาะ เปิดซุมื้อนะครับ สิมีระบบไดไออยู่ตลอด ถ้ามีคนมาเที่ยว ถ้ามีคนเข้ามาก็จะเปิดไดไอออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดู แต่ว่าคันยามบ่มีคนเข้ามาจั่งซี้เพิ่นก็สิปิดไว้ ให้ท่านผู้ชมได้ดูแบบสบายๆ เลยนะครับ เป็นตาท่องเที่ยวอยู่นะท่านผู้ชม มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาเบิ่งนะครับ อยู่วัดกุดสมิง เพิ่นสร้างได้สวยงามอีหลีเด้ ฝีมือดีนะครับ ผู้เพิ่นมาเฮ็ดก็ได้ เป็นตามาเที่ยวอยู่ดอกนะครับ เอ้า ท่านผู้ชมเบิ่งคลิปหมอลำเทิงมากะ ขอให้ประสบแต่โชคดีนะครับ อย่ามีเจ็บ อย่ามีไข้ อย่ามีไอ อย่ามีจาม นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนะครับ นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน แบมือไปให้ได้แก้วคาล้าน ออกจากบ้านก็ให้มีผู้เบิ่งผู้แยง ด้วยความปรารถนาดีจากหมอลำเทิงครับ สวัสดีครับ